เก็บเป๋าดำ ลงบังเกอร์ดิ
เฮ้ยบัส
หืม
พี่เจอกวางที่เป็นเขายาวๆว่ะ
ตรงไหนอะ
เอออยู่ เอ หนึ่ง
เอหนึ่งน้ำแผ่นไหนพี่
ตรงโรงงานปราสาดีเลย เขายาวๆเฮ้ยเจอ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 
เฮ้ย
เฮ้ยมีปืนว่ะ
โอเค
อืม หนึ่งสองสามสี่
ไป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 พี่
ธนูธนูธนูครับ
พี่เนมพี่เนมพี่เนมไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะใช่แหละ
พี่เนมมีปืนพี่เนมไปเลยพี่
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ถอดจากล็อกจากล็อกนั้นไปเลยพี่ถอดจากล็อกนั้นไปใช้ก่อน เดี๋ยวไปหาพี่เบียร์
อ้าวเสร็จแล้วเอาไปเลย อยู่ตรงผมอะ
ไปพี่เนมไปเอาเร็ว ไปไปไปพี่ไป พี่เบียร์วิ่งตามมันได้ไหมเนี่ย นอนนอนซุ่มไว้พี่เบียร์ อย่าให้มัน alert อะ
เฮ้ยเหี้ย
อ้าวกระเป๋าดำกระเป๋าใครวะ
อืมทำไมได้เนี่ยกูเสียดายตายห่าเลย
แสดงว่าเรารู้ถ้าเรารู้จุดเกิดมันแล้วพี่แล้วก็วิ่งวิ่งหาได้ วิ่งล่ามันได้
โอ้ตายยากด้วย
รับได้ครับ
เรียบร้อย
อืมอืม
บัส
เฮ้ย จริงเหรอพี่
เออ อุ้ยเขา
ไอ้นี่บอก
น้ำไหน
สวยว่ะเขาสวยเขาสวยบัส
บอก บอกพี่เนมบอกพี่เนมพี่
อืม
กดแจ๋วว่า
ของแจ่มเลยเอามาเก็บไว้ก่อนเลยพี่ เอามา
เอาว่ะเอาว่ะไอ้เหี้ยหมดลูกดอกไปสิบสองดอกอะ
โอ้
โดนบ้างไม่โดนบ้างอะ
ของหายากนะ รถวิ่งผ่านได้ไหมเนี่ยขนาดเนี้ย
อืม
เอาวะเอาวะ
ต่อถ้าอย่างนี้รถวิ่งผ่านได้ไหมพอดีไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม้แป้นใส่หน่อยพี่พี่พี่ชาย ขอบประตูเอาไม้แป้นใส่หน่อยครับ
แล้วใครใครยิงใครยิงปืน
ผมยิงหมียิงหมี
อ๋อ
บ้านขาดเนื้อ
เออพี่อยู่ตรง
ไม้แป้น
เอ หนึ่ง เส้นขาวอ่ะเห็นเห็นเส้นขาวที่มันมันมันล้อม เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ไหม
อ๋อโอเค
ครับพี่อยู่ตรงนั้นเลย
ได้ได้ครับ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมเอาเครื่องเลื่อยเลื่อยเลื่อยเครื่องตัดจะพอดีเลยหกอันเดี๋ยวเดี๋ยวผมเลื่อยเครื่อง
เฮ้ยบ้าสทำไมพอสับแล้วมันไอ้นี่วะ
หืมเอาเนื้อมาด้วยนั่นน่ะ
พี่สงสัยว่าทำไม ทำไม เอ๊ะมันขยับไม่ได้วะ ทำไมสับแล้วเขาหลุดวะ
อ๋อไม่จะรูดมันเหลืออันนึงแล้วเดี๋ยวมาใส่แล้วมันจะเต็ม
อ๋อเขาเขาเขา
อ่าหมีไปไหนวะ แบบแบบ
อืม ได้ไหม
ได้พี่ได้ได้ใจเย็นพี่หัวเทียนไม่ค่อยดีพี่น้ำมันมันเคลือบหัวเทียน
อืม
แม่งเออเสือกเข้าไปบั๊กกันในในหินอีกบาสแม่ง
น้ำมันไม่มีนี่หว่า <laughs> เขาว่าสตาร์ทไม่ติด <laughs> น้ำมันหมด โอ้ย เอาพี่ต่อจะอัพด้านบนยังไงอะพี่ต่อ
อืม
ด้านบนจะอัพยังไงนะ
ได้
โอ้ติดสักทีเถอะ <laughs> อัพได้เหรอพี่ต่อ
หรือว่ามันต้องเก็บมันต้องเก็บเข่าไปด้วยหรือเปล่าบาส
ก็มางานแล้วทำไง
หึ
มันต้องเก็บเข่าไปด้วยหรือเปล่าหรือไง
ไม่ต้องไม่ต้องมันมีเข่าด้วยเหรอ
มันมีเขาแยกต่างหากอะ
เอาเอาดิเอาดิเอาดิเอา เอาเข่าด้วยเอาเข่าด้วย
แต่พี่รอเนี่ยตรงนี้แหละ
จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
อ่าเดี๋ยวพี่ยืนอยู่ริมทางเลยไงอยู่เส้นขาวเลย
ครับ
ถ้ามาเส้นขาวจะเจอพี่เลย
เนี่ยรับรับพี่เบียร์รับพี่เบียร์เข้าตี้ได้
เนี่ยมันมีเขา ต่างหากแล้วก็หัวต่างหาก บาส
เขาตั้งหากหัวตั้งหากเอาเขามาด้วยพี่เบียร์เขาจะรู้ว่าทำอะไรอะ
แล้วก็หนังหนังสองแผ่นเลย
อ๋อหนังสองแผ่น
โอ้ยทำไมเดินเนี่ยไม่รู้เลยนะว่ามากวางอยู่ตรงแถวๆเนี้ย
ไม่เคยเจอเลยนะพี่
เนี่ยเจอแล้วเนี่ยได้เจอแล้วเนี่ย
เออนี่แหละ ผมไม่เคยเจอกับตัว
กำลังจะเอาขวานจามอยู่นะนอนนอนแอ
อืม <laughs> องพี่ต่อด้านบนมันจะอัพยังไงพี่ต่อมันจะไม่ติดอันนี้เหรอ ติดลวดหนาม
อืม
ได้ไหม
ไม่รู้อ่ะก็เราทำมา
อ๋อได้โถเอ้ยนี่จะไปยากอะไรเนี่ย
เอาขึ้นนี่ไปดิได้ปะ
<laughs> ได้นี่ก็นี่เอียงเอียงนี้พี่ต่อนี่เอียงนี้เอียงนี้
อืม
นี่เนี่ยช่องเล็กๆเนี่ยมี
อืมแล้วขยับหัวไม่ได้ด้วยนะบาส
ช่องเล็กๆอยู่
ต้องเอาหัวใส่ใส่ของอย่างเดียวอ่ะซื้อใส่ลังหรือใส่อะไรอย่างเดียวเลย
นี่ พี่พี่เนมไปรับแล้วเนี่ย
เติมด้วยกับกระบอกไม้อะไรวะ เติมเลยแล้วกระบอกไม้วะ เอ๊ะนี่มันเติมด้วยกระบอกไม้ บอกอะไรเติมวะ เติมด้วยกระบอกไม้
เสียงใครตัดไม้อะ
ไม่ใช่ผมนะผมไม่ได้ตัดไม้
ผมผมเปิดเลื่อยเครื่องอยู่ มันบั๊กมันบั๊ก
ถึงมาถึงนี่เลยเหรอ
ใช่ใช่มันบั๊กมันเป็นงั้นแหละ
อ๋อทางผิด
ต่อทดลองหน่อย ว่ามัน
อืม
ว่ามันขับรถขับรถข้ามได้ไหม
ทำอะ
ว่ามันขับรถผ่านได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องทดลอง มองดูก็รู้แล้วไม่ได
ได้ ใช่เหรอ้ โอ้ดูช่องนั้นยังได้เลย ช่องเล็กๆนะ
โอ้โห ไม่ได้จริง
เนี่ยเลยใช่เลยบาส
ไม่ได้ อะไรพี่
ไอหัวที่ว่า ทำไอเนี่ยทำทำ
เนี่ยใช้ได้เนี่ยแล้ว
ทำไอ้กวางเนี่ย
มันเอียง
ได้พี่ต่อเนี่ยพอดีเป๊ะเล้ย
ไม่ได
พอดีเป๊ะเลยเนี่ย
ไอ้เราสร้างอ่ะสร้างเสร็จดิ
นี่ไง นี่โอ้พอดีเป๊ะเลย
ได้เสียงรถยังครับ
จังเลยครับไม่ได้ยินเลย
อยู่ตรง เอ หนึ่ง เลยอะครับผมอะ
ตรงคำว่า เอ หนึ่ง เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าขี่ขี่มาเรื่อยๆครับขี่มาเรื่อยๆจนเกือบถึงสะพานข้ามอ่ะ
โอ้
แม่
อยู่ทางเส้นขาวเลย
ทำงานทำงาน
ใช่ใช่ครับเส้นขาวเลย
ได้นี่เว
ผมใส่ชุดยีน
ลานกิจกรรม
โอ้แหลมเป็ดแหลมเป็ด กูตั้งแต่กูเล่น SCUM มาสองเกือบสามพันชั่วโมงเลยกูเพิ่งเจอกวางตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยแหละ
<laughs> ต้องออกหาล่าแล้วพี่ผมว่านะ
<laughs>
เอามาติดเวที
ผมจะถึงเส้นเหลืองแล้วนะ
อ่าได้ยินแล้วได้ยินแล้วยินดีแล้ว
ต่อครับ โอเค
เห็นไหมผมไหมเห็นผมไหม นี่ครับ เนี่ยต้องถอยหลังเข้ามาเอาตรงนี้เลยอ่ะมันไม่มีกระเป๋าใหญ่เก็บไม่ได้ เนี่ยเนี่ยหัวมัน แจ่มเลย บ้านเอาเนื้อไปด้วยใช่ป่ะ
เอาเนื้อพี่เอาเนื้อด้วย โอ้ยลานกิจกรรม <laughs>
เนมเอาเอาหนังไปด้วยเนมเอาหนังไปด้วย
เต็มลาน
น่องหนึ่งรถหนึ่งเดี๋ยวแต่รถ
ต้องเข้าตีก่อนอะ
คือคือปกติ
เอ้า อ๋อ โอ้แม่งโคตรดีเลยว่ะ
ฟุกมากนะ
ฟุกเลยอ่ะ
ครับ
สัตว์ในตำนานนั่นเนี่ยผมว่า
โอ้ลูกลูกธนูหายหมดเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเข้าใหม่ ธนูค้าว่ะยิงเหรอ
ที่ต่อให้มาก็หมดแล้ว ต้องรวมของ